สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครัวเอ็มพงกลางกับพี่เป้วันนี้พี่เป้มีตัวเลขสวยๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เสี่ยโรงน้ำปล่อยเลขเด็ด ถูกมาแล้ว ห้าสิบสาม งวดติดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังการลงทุนมีความเสี่ยงสูง ท่านใดชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้นะคะ ซึ่งเสี่ยโรงน้ำนี่ก็หลายๆท่านก็รู้จักกันดี งวดนี้ท่านปล่อยเลขออกมาแล้วมีชุดสามตัวตรงๆ เน้นๆอยู่สามชุดนะคะ แปดหกห้า แปดหกสี่ แปดหกสาม ส่วนสองตัวเน้นที่หกสาม ชอบหรือไม่ใช่หรือไม่นะคะ ถูกใจโดนใจก็ซื้อตามนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ การลงทุนความเสี่ยงสูง ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ตอนนี้ตัวเลขมันเยอะมาก ยิ่งใกล้วันหวยออกนี่ ตัวเลขคนนั้นก็ใช่ คนนี้ก็เด็ด ดูงบประมาณในกระเป๋าตังค์ด้วยนะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ เฮงๆรวยๆ ปังๆกันทุกคนค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ